สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับพาทุกคนมาอยู่กับ demo ของ Determinant นะฮะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยยังเป็น demo อยู่เนาะ เนื้อเรื่องของเกมนี้ครับก็จะเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดหลังจากเหตุการณ์ Apocalypse มีการกวาดล้างโลกทั้งสิ่งมีชีวิต และอารยธรรมทั้งหมดเลยเนาะ เป็นการ reset ใหม่ ทีนี้เนี่ย จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้เขามีการแนะนำนะฮะว่าให้ใช้ RAM 8 กิก แล้วก็ RTX ขั้นต่ำเนี่ย 2070 เนาะ อันนี้ Potato ระดับคุณภาพของภาพนะฮะ Low จะเป็นแบบนี้ Medium ประมาณนี้ High แล้วก็ มีถึงแค่ High นะฮะอันนี้ ยังเป็น Demo อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นไป let's go ขออนุญาตทำการสำรวจ โอ้ เสียงดังมากทุกคน โอ๊ย มาถึงก็เห็นกวางเลยเว้ย โอ๊ย อุ๊ย เจอขา เกมดีมีแขนด้วยนะนี่อย่างนี้ เงา โอ้โห ภาพสวยมาก ทุกคนดูน้ำ โอ้โห โอ้ย เหมือนเขายัง ออปติไมซ์ มาไม่ดีนะ ผมอยากเล่นน้ำในตอนนี้ ทำอะไรได้บ้าง ไม่มีอะไรเลยนอกจากน้ำ มีปลาให้หน่อยไหม โอเค แต่ว่าเราไปตรงนู้นกันก่อน ต้องรอให้เขาปล่อยตัวเต็มออกมาก่อนเนาะ ทีนี้ มีกรอบหลายกรอบมากเลย ขออนุญาตทำการสำรวจครับผม กวาง สวัสดี เธอชื่ออะไร ทำอะไรกับเธอได้บ้าง โอ้ย เขารีควาย อุ้ย ต้องการมีดที่จะมาชำแหละน้องเขาหรอ อู้หู อุ้ย มีการบอกชิ้นส่วนด้วย ไป อันนี้ดีกว่า อุ้ย โอเค นี่นะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกที่ล่มสลายเนาะ เอาชีวิตรอด หลังจาก post apocalypse นะ ตัวเกมเนี่ยยังอยู่ในช่วงของ develop นะฮะ ก็เราสามารถที่ทำการสำรวจ ว่ายน้ำ จับปลา สร้าง build แล้วก็ start a fire แล้วก็ eat ได้นะฮะ ใน demo นี้เนาะ ก็จะมีไหน มีอะไรอีกบ้าง นี่การควบคุมนะคะ WASD to walk around ถ้าเป็นตัว control ย่อ สายย่อนะ space bar ที่เราทำเมื่อกี้ก็กระโดด E เป็น pick item แล้วก็ drop นะฮะอันนี้ ตัว C จะเป็น to store hand item ก็คือเก็บของ F เป็น swap hand tap open เอ๊ะ เมื่อกี้เรากดไปแล้วใช่ไหมนี่ถ้าเรากดมานะฮะ inventory ของเรา โอเค แล้วมีอะไรอีก Z ก็คือ open and close craft อุ๊ย เมาส์ผมเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ย ทำไมไปอยู่ตรงเนี้ย ประมาณนี้ Optimize อย่างอื่นได้ไหม ยังไม่ได้นะฮะ อันนี้นะ โอเค อึ๊บ แล้วก็ถ้าเป็นคลิกซ้ายเนี่ย มันจะเป็น drag inventory นะฮะ แต่ถ้าเป็นคลิกขวาเนี่ยก็จะเป็น drink eat use item นะนี้นะ ถ้าเป็น อ๋อ สามารถ rotate ได้ โอเค มาตรงนี้ต่อ build your dream house ก็คือสร้างบ้านตามจินตนาการของเราได้เลยนะฮะ อันนี้ E ก็เป็นพิกของเหมือนเดิม playground โอเค buffet อันนี้ฮะ อาหารเราก็จะมีอะไรบ้าง มี mushroom ส่วนใหญ่จะเป็น mushroom ป่ะถ้าผมเห็นเนี่ย โซน mushroom เยอะกว่าเพื่อนเลยเนี่ย แล้วก็มี garlic มีขิงข่า onion หัวหอม potato อุ้ยมีทุเรียนด้วย แครอท mango pear orange แล้วก็ อุ้ยมีกล้วยก็มี แล้วก็เนื้อกวางจริงๆด้วยเมื่อกี้ที่เราเห็นกัน บ้าจริง อันนี้คือ เซตทำไฟ มีอะไรบ้างที่เราสามารถใช้ได้นะฮะ อันนี้ก็คือ E เอาขึ้นมาใช่ไหม แล้ว อิชา อึบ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  F swap ก็คือเปลี่ยนซ้ายไปขวา ก็คือ C เก็บ แล้วก็ F แล้วก็ C เก็บ แล้วก็ inventory ของเรา Tab ก็คืออันนี้ drag and drop แล้วถ้าผมอยากได้อะผมก็พลิกมันมา โอเค งั้นผมก็วางมันไว้เหมือนเดิม โอ๊ย ติดตลอดเลย อ่ะ แล้วไงต่อ เราสามารถที่จะ อ๋อ ถ้าเป็นทุเรียนเนี่ย เราจะต้องทำการปอกเปลือกก่อนนะ ถึงจะกินได้นะ ตัวเกมเนี่ยเขาชูโรงด้วย ด้าน ความสมจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้องมีการปลอกเปลือกกันก่อนนะ กับผลไม้บางชนิด Teleport to River 1 เราสามารถที่จะไป ทะเลสาบได้นะฮะ แม่น้ำ ก็เป็นจุดวาร์ปแหละอะ The time fluid flow เหมือนเราจะสามารถตั้งได้ด้วยนะอันนี้ Console command use with care เราสามารถที่จะนี่ time เราเอาเป็น 05 ชิป อ๋อ ต้องเป็นจุดนะ 30 นี้ได้ไหม ฮึบ อย่างมืดทุกคน อันนี้คือมืดมากเลยนะ อันนี้คือตีห้านะทุกคน บรรยากาศ ความมืดจะเป็นแบบนี้ ไม่แน่ใจทุกคนมองเห็นกันหรือเปล่านะ แต่ดวงดาว ดาวสวยมาก นี่นะฮะ ก็คือมืดมาก ถ้าไม่มีไฟก็คือตุย นะอันนี้ แล้วก็ time เราเอาเป็น 10.00 สว่างก่อน แล้วก็ weather นี่มาแล้ว แต่ว่ายังเป็นคลื่นอยู่นะฮะอันนี้ โอ้โห แล้วพอถ้าเกิดว่าบรรยากาศเปลี่ยนด้วยนะ โอ้ย น่ากลัว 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 กลับมาเป็นแบบซันนี่เหมือนเดิมก่อนเนาะ อ่ะ โอเค จบ ก็คือต้องเขียนให้ถูกตามกำหนดนะฮะ โอเค let's go ไปอันนั้นอันนี้ เรามาตรงนี้กันหน่อยสิ อันนี้คือ อันนี้ก็คือตัวของ เขาเรียกว่าอะไรนะ แปลนห้อง ส่วนอันนี้ก็คือประตู เรากด E ใช่ไหม มา เธอทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ตลกอ่ะ ก็มาอันนี้ ขึ้นมาแล้วก็ผมจะติด ชึบ นี่ ติดได้ไหมอ่ะ เป็นแบบนี้ ก็ จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ แล้วเราก็ออก แล้วก็ แพลตฟอร์มมา ลองสร้างสรรค์ โอ้ย โอ้ย อี นี่ได้แล้ว ประมาณนี้ เราสามารถรันได้ไหม run shift to run นี่ไง อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เก้าอี้ อันนี้คอนกรีต อันนี้คือบันไดนะบันได ก็มีอะไรให้เล่นอยู่นะ อันนี้เป็นโซลาร์พาเนล โต๊ะเตอะ ไฟชงไฟฉาย อันนี้ อุ้ยนี่ไง อาวุธปลิดชีพ อันนี้น้ำ นี่ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ไปเก็บน้ำได้ไหม อ๋อ คือเราไม่ต้องเก็บน้ำ เพราะในขวดนี้เราสามารถดื่มได้เลย I see ต่อไปเราอะไรนะ อันนี้ก็คือผมกดวิ่งไปแล้วนะ มันได้แค่นี้แหละ ประมาณนี้ แล้วก็เก็บไปก่อน เราไปที่ แม่นงแม่น้ำ รอโหลดสักหน่อย เป็นการสำรวจขั้นพื้นฐาน อันนี้ก็จะเป็นป่า เห็ด อุ้ยมีแคลบอกด้วยทุกคน แล้วก็มี 20 ml มิลลิลิตรของน้ำนะ อันนี้ แสดงว่าเราสามารถที่จะกินนี้แทนน้ำได้ปะ อึ๊บ นี่ไงขึ้นมากระจึ๋งหนึ่ง แต่ว่าหมดแล้วนะ ได้อันเดียวนะทุกคน พึงระวังเอาไว้ แล้วก็ โอเค เราไปเดินดูรอบๆกันดีกว่า Stamina ก็มี drain ไปด้วยนะอันนี้นะ เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อกี้คืออะไร อะไรขึ้นมา อ๋อ ไม่ใช่ นี่ไง อุปกรณ์ไฟฟืน เก็บไว้ เขาบอกว่าเราสามารถจับปลาได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องทำคันเบ็ดดิ ก็จะต้องมีสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้จักแน่นอน แต่ว่า เหมือนจะต้องกลับไปก่อนนะ ไหนนะทางที่เรามา ฮึบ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  ฮึบฮึบ แล้วเราจะ recharge ได้ยังไง อ๋อ ปล่อยไว้เฉยๆก็ recharge โอเค คันเบ็ดอันนี้ stick เป็น craft ได้ ถ้าอย่างนั้นเรากด wait อ่ะ เราวางน้องเขาลงยังไงนะ โอ้อะไรเนี่ย ชิบหายละ เราสามารถที่จะแก้เขาได้ไหม เออเออเออ แก้ไม่ได้นะ อันนี้นะ เหมือนเราจะต้องไปตรงนู้น ขออนุญาตกดวาร์ป <laughs> อ่ะ โอเค ตรงนี้ แล้วเราก็หยิบอันนี้ ปึ๊บ ขึ้นมา สี่ เหมือนกับว่า น้องเขาจะไอ้นี่ด้วยนะทุกคน กระเป๋าเต็ม ผมจะวางตรงนี้ แล้วก็ วางนี้ เออ วางได้ไหม วางหน่อย ไว้ละ วางก่อน ไม่ใช่นี้ ปึ๊บ C swap hand open close carve ผมกด C แล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังนี่ แสดงว่ามันเก็บไม่ได้นะนี่นะ โอเค เรามาลองดูว่าเราจะคราฟกันยังไง ปึ้ง ในส่วนที่คราฟเนี่ยมันยังได้ไม่เยอะนะ แล้วแบบนี้เราจะหาสิ่งนั้น เอ้ย ไม่ใช่นี้ เบ็ดตกปลาได้ยังไง มาดูกันตรงนี้ดีกว่าฮะ ชิป วาง ปึ๊บ E ขึ้นมา C ลงไป อ๋อ ผมรู้แล้วว่าผมต้องทำยังไง จบ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเนื้อต่างๆนะ อันนี้นะ Right to butcher meat ก็คือ ชิป ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับตัว demo เนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ มาสำรวจเล็กๆน้อยๆ แทบว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรให้ทำนะ อันนี้เนาะ รอติดตามครับว่าตัวเกมหลักเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย